สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางกันมาที่ Peace Paragon สวนประชุมเจ้าชายตัวน้อย ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนหงมานพ ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สถานที่แห่งนี้นะคะ ถ้าจะว่ากันง่ายๆ ก็ตั้งอยู่ที่ด้านหลังของวิทยาลัยเทคนิคชุมแพค่ะ Peace Paragon นะคะสวนประชุมเจ้าชายตัวน้อยเนี่ยเกิดจากความตั้งใจและความรักของผู้ก่อตั้งค่ะ ที่ต้องการสร้างพื้นที่แห่งความรักความเข้าใจ สร้างการเปลี่ยนแปลงของตนเองให้มีชีวิตที่ดี และสามารถส่งต่อไปยังผู้อื่นด้วยความเมตตา รวมถึงการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน หากจะมองเห็นความสำคัญแล้วก็เริ่มตั้งแต่ดิน ก้อนหิน ต้นไม้ ภูเขา และลำธารค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และยังเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆจิตอาสานั้น ได้มาร่วมสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆกันที่นี่อีกด้วยนะคะ และที่น่าเหลือเชื่อมากไปกว่านั้น Peace Paragon สวนประชุมเจ้าชายตัวน้อย ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 15 ปีแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะประหลาดใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว แล้วก็คงจะอยากรู้กันว่าใครกันนะ ที่มีความคิดก่อตั้งและสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ เหล่านี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราไปพบกับเขาคนนั้นได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วชื่อเล่นว่าก้อนหินนะครับครับผมก็เป็นศึกษานิเทศครับอยู่สพปขอนแก่นเขต5ครับผมก่อนหน้านี้ก็ จบครุศาสตร์จากที่จุฬาครับป.ตรีแล้วก็ป.โทนี่จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นตอนแรกเลยตั้งในหมู่บ้านครับเพราะว่าคือตัวเองเนี่ยอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมื่อเราไปเรียนที่จุฬามาแล้วนะครับก็เลยอยากจะทำประโยชน์อะไรให้มันเกิด ขึ้นกับในชุมชนครับผมแล้วก็ได้นำความรู้ที่ตัวเองมีนะครับมาพัฒนาเด็กตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่เล็กในหมู่บ้านก็คือชุมชนโนนสำราญนะครับ ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองครับแล้วทีนี้เนื่องจากว่าการจัดกิจกรรมตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนกับที่นี่เลยครับมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพสีน้ำแล้วก็การปั้นดิน การทำงานประดิษฐ์นะครับก็จะมีเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของพื้นที่ที่มันคับแคบครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันไม่มีต้นไม้ไม่มีธรรมชาติแบบนี้ครับ ก็เลยขอคุณยายบอกว่าอยากจะขอพื้นที่ตรงสวนครับผม ครับคุณยายก็เลยบอกว่า พามาทำที่นี่ตอนนั้นเริ่มแรกเลยยังไม่มีอะไรก็เป็นเหมือนผืนนาแล้วก็เป็น ป่ามะม่วงป่า ต้นสนแล้วก็มีห้วยนาน้อยครับตอนนั้นไม่มีอะไรครับเริ่มแรกเลยนะครับก็ได้จากเพื่อนๆแล้วก็มีพ่อแกงส้มเดอะสตาร์ ครับผมพ่อหนูครับที่มาช่วยหางบประมาณมาสร้างอาคาร Peace Paragon หลังด้านหน้า ครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้งบประมาณประมาณ 500,000 ครับในการสร้างหอประชุมตรงนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกครับกิจกรรมตอนแรกเลยเนี่ยจัดแบบ ใต้ต้นไม้แล้วก็แบบเป็นพื้นดินพื้นอะไรธรรมดานะครับแต่ทีนี้มันติดขัดตรงที่ฤดูฝนแล้วก็เด็กก็ร้อนนะครับครับผม ก็เลยคิดว่าน่าจะ สร้างอะไรที่จะบังฝนได้แล้วก็ จะใช้ประโยชน์ได้อีกนานนะครับครับผมก็เลยเกิดอาคารนั้นขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบประมาณของผมเองครับที่สร้างอาคารหลังนี้ครับ ก็ หมดไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็เหมือนการสร้างบ้านตัวเองครับถ้าเกิดเราสร้างบ้านให้กับตัวเองเนี่ย เราก็เหมือนเฉพาะเราอยู่แต่ตรงนี้มันเป็นให้เด็กๆได้มาใช้พื้นที่แล้วก็ผู้ปกครองนะครับได้มาพักผ่อนในวันหยุดมันก็เหมือนกับเราสร้างสิ่งดีไว้กับโลกเพราะว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไปจากโลกอยู่แล้วกิจกรรมตรงนี้เกิดจากตอนสมัยที่ผมเป็นครูครับครูอนุบาลเราก็จะเก็บประสบการณ์จากตรงนั้นด้วยในการสอนศิลปะแล้วก็การร้องเพลงแล้วก็เรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับตอนสมัยที่ฝึกสอนที่อนุบาลบ้านรักนะครับซึ่งเป็นการศึกษาแบบวอดอก็เลยทำให้เราแบบเข้าใจเรื่องของการปลูกฝังเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็ ความลึกซึ้งกับสื่อกับอะไรเงี้ยครับครับผมดังนั้นก็เลยนำกิจกรรมจากตัวนั้นมาปรับใช้ในส่วนแห่งนี้ครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องครับแล้วก็คุณครูหลายท่านมาช่วยเป็นจิตอาสา นะครับแล้วก็มีน้องๆนักเรียนครับที่เขาจะสมัครมาเป็นจิตอาสาใน วันอาทิตย์นะครับครับผม สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆครับ ครับผมเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย เขาต้องการธรรมชาติ ครับผมแล้วเขาต้องการคนที่เข้าใจเขาครับผมเพราะว่าเนื่องจากเขาเกิดมากับเทคโนโลยีดังนั้นการสื่อสารของเขาเนี่ย จะเข้ามาตลอด แต่ สิ่งที่เขาต้องการที่สุดก็คือความเข้าใจของคนความเข้าใจมีคนที่จะเข้าใจเขาครับผมดังนั้นเนี่ย วัยรุ่นจะชอบมาที่นี่เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาสามารถ เป็นพื้นที่ที่เขาจะพูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่ว่าอยู่ในขอบเขตจำกัด ที่เราจะดูแลไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็จะมีหนังสือครับหนังสือนิทานจากมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับบางครั้งก็จะนำพวกสิ่งของครับพวกอย่างเช่นกระดาษวาดภาพหรือว่าสีครับหรือว่าอุปกรณ์ขนม อะไรต่างๆนะครับมาบริจาคเป็นระยะระยะครับผมแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมีการดูแลจากร้านกาแฟของเรานะครับซึ่งจะเป็นรายได้เล็กน้อยช่วย support แต่ว่าถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าคืออย่างน้อยก็ทำให้สวนเดินต่อไปได้ ครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่มีเรื่องของปัจจัยเนี่ย สิ่งต่างมันต้องดูแลครับแล้วทีเนี้ย เราก็เห็นหลายๆคนที่เขาแบบไม่มีอาชีพ ทีนี้ในอนาคตก็คิดว่า จะต้องมีวิธีการไหนที่จะสร้างอาชีพให้กับคนที่เขาแบบ ไม่มีรายได้ครับครับผมที่มองไว้ในอนาคตนะครับ การสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ก็คืออันดับแรกคือผู้ใหญ่ครับผมผู้ใหญ่ที่จะช่วยกันเห็นความสำคัญไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นี่หรือว่าพื้นที่ต่างๆทั่วโลกหรือว่าทั่วประเทศนะครับก็ควรจะได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะพื้นที่ต่างๆ ก็คือขาดโอกาสในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของทั้งงบประมาณทั้งกำลังคนครับดังนั้นถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับเห็นความสำคัญในการพัฒนานะครับก็อยากให้ออกมาช่วยกันครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่า เมื่อเราตั้งใจมีความคิดที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม และพร้อมลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เกิดขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ และยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมมือกันทำสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ได้อย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานศิลปะ การร้องเพลง ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองได้ และพร้อมที่จะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ การพูดคุย หรือแม้แต่การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยว่ากิจกรรมเหล่านี้สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปพบกับคำตอบนี้ได้เลยค่ะ
ดีนะคะแม่มองว่ามันเหมาะกับวัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เคยติดตามคุณหมอประเสริฐอะไรเงี้ยที่เขาเป็นหมอเด็กอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะแนะนำว่าช่วงวัยเนี้ยเหมาะกับการเล่นไม่เหมาะกับการแบบอัดอะไรเข้าสมองลูกมากอะไรเงี้ยค่ะให้พัฒนากล้ามเนื้อต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ก็มองหาอยู่ว่าชุมแพมีที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะของเราไม่ได้ติดมากค่ะที่พามาเพราะว่าอยากจะหากิจกรรมให้เขาทำในวันหยุดที่นอกเหนือจากการดูทีวีอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็น งานศิลปะค่ะแล้วก็จะมีแบบเล่านิทานอะไรเงี้ยบางสัปดาห์ก็จะมีครูอาสาที่มาแบบสอนภาษาอังกฤษบ้างแต่ก็จะเป็นแบบ ร้องเพลงพูดคุยอะไรเงี้ยค่ะอ๋อน้องก็ดูนิ่งขึ้นค่ะอันนี้เขาก็สามารถแบบ อยู่อย่างนี้ได้โดยที่แบบไม่วิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยค่ะสามารถก็นิ่งขึ้น อยู่กับ อะไรได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนแรก ก็คิดกันไม่ออกเพราะว่าด้วยความที่ลูกคนแรกแล้วเราไม่มีความรู้ในการเลี้ยงลูกอะไรเราเลี้ยงด้วยอารมณ์ของเรา ด้วยความที่เราก็เลย search หาข้อมูลใน Google ว่าเคสแบบนี้อย่างนี้ทำยังไงวางมือถือให้เป็นเราเป็นคนกำหนดให้ลูก คือเราไม่ได้หักดิบทีเดียวเพราะมันจะเป็นการเหมือนเราทำร้ายเขาเกินไปเราต้องค่อยๆบอกเขา ก็แรกเริ่มพอเราอยู่มือถือ เราก็ต้องหาสิ่งกิจกรรมอะไรทดแทนให้เขา อะไรก็ได้ที่ให้เขาห่างจากจอ พอเริ่มพาเขา ออกมาข้างนอกตอนแรกเขาก็จะต่อต้านเขาจะถามหาแต่โทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา ใจเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะแม่จะกลับบ้านหรือยังอยากเล่นโทรศัพท์แล้วเขาจะมีแต่ประโยคพวกนี้ทั้งวันเลยแรกๆเราก็ต้องใช้ความอดทนสูงอยู่ในการที่ต้องคุยกับเขา ต้องให้เขาปรับตัวแต่ด้วยความที่ลูกชายเป็น คนที่คุยง่ายเขาเข้าใจถ้าเราอธิบายเราไม่ต้องดุด่าเขาไม่ต้องพูดแรงๆกับเขาหรือด่าตะคอกใส่เขาถ้าเราคุยดีๆเขาจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเพราะอะไรแล้วถ้าไม่ให้เล่นเราจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ก็มาได้จากพี่สาวที่ มีลูกชายวัยใกล้กัน เขาก็เลยชวนมาว่าเอ้าทำไมไม่ลองไปที่นั่นที่นี่เขาก็เลยแนะนำว่าตรงเนี้ยไอ ศิลปะตรงเนี้ยเขามีกิจกรรมหลายอย่างนะแล้วเพื่อนเยอะด้วยอย่างเงี้ยลองมาดูไหม เราไม่รีรอเรารีบมาทันทีโดยที่ไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรเลย คือพี่เขาชวนมาก็มาพอมาปุ๊บเราก็นั่งดูลูกอยู่ห่างๆเรา ครั้งแรก ก็น้องก็จะมีสีหน้าที่เหมือนไม่ชอบเหมือนแบบพาฉันมาทำอะไรเนี่ยฉันอยากเล่นฉันอยากดูการ์ตูนฉันอยากเล่นเกม แต่เราคุยเราบีบกับเขาก่อนว่าวันนี้แม่จะพามาทำนั่นทำนี่เวลากี่โมงถึงกี่โมงเราต้องคุยกับเขาว่าครูจะพาทำอันนี้อันนี้นะหนูลองทำตามเพื่อนดูก่อนนะอย่างนี้ประมาณนี้พอวันแรกที่มาตอนกิจกรรมเสร็จ มีประโยคแรกคือยังไม่อยากกลับ แม่นี่ยิ้มเลยค่ะใจแบบฟูเขาก็เลยถามว่าทำไมไม่อยากกลับลูกผมอยากเล่นกับเพื่อนต่อสนุกดี
ทราบจากเพจ ศูนย์ประชุมชายน้อยค่ะ ก็เลย ติดต่อมาทางเพจว่าอยากมาทำจิตอาสาที่นี่
แล้วพอเราเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะกิจกรรม
สนุกค่ะ น่ารักได้อยู่กับน้องๆ
น้องๆพูดเก่งมากค่ะ ชอบอยู่กับน้องๆ แล้วก็ อยากพาน้องๆที่บ้านมาด้วยค่ะ
จริงๆอยากเรียนครูค่ะ แล้วก็อยากเป็นครู ตอนนี้ก็ มาลองดูว่าเราสามารถอยู่กับเด็กได้จริงๆหรือเปล่า
เช่นกันค่ะ เพราะว่าส่วนตัวอยากเรียนครูประถมวัย เพราะว่าชอบการอยู่กับเด็กๆ เราก็เลยมา หาตัวเองจากการอยู่กับเด็กมากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองว่าเราอยู่กับเด็กได้
เป็นการค้นหาตัวเองอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็ลองมาทำดูก็ได้ค่ะ น่ารักดี
ก็อยากบอกถึงคนที่อยากลองค้นหาตัวเอง ในด้านนี้นะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจกับน้องๆนี้เพราะน้องๆน่ารักมากค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปค่ะ ที่เราจะทำเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคมให้น่าอยู่ และมีความสุขกับการใช้ชีวิต เพียงแต่เราคิดและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วทุกๆอย่างก็จะก่อตัวขึ้นมาเป็นภาพให้เห็นอย่างชัดเจน เหมือนกับ Peace Paragon สวนประชุมเจ้าชายตัวน้อย ที่ลงทุนด้วยความรักและหัวใจค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการจะพาเด็กๆนะคะ ไปสัมผัสกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook Peace Paragon สวนประชุมเจ้าชายตัวน้อย หรือจะโทรติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0865572213 ก็ได้นะคะ เริ่มต้นปี 2568 รายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนก็ได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ มาฝากคุณผู้ชมให้ติดตามกันเช่นเคยค่ะ จะได้มีพลังงานบวกกันเยอะๆยังไงคะ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการให้ทางรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook เปิดเลนส์ส่องชุมชน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0647075300 และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel เปิดเลนส์ส่องชุมชนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ